กาแฟยิ่งดื่มก็ยิ่งง่วงเป็นเพราะอะไรครับสำหรับบางคน สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ TOUKENSOGOOD ผมมารุตมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เคยทานกาแฟแล้วทำไมยังรู้สึกง่วง ผมเองก็เป็นนะฮะทานเท่าไหร่ก็ ง่วงอะนะฮะก็คือไม่รู้จะทานไปทำไมฮะแต่ว่าด้วยความอยากก็คือ เราอาจจะง่วงนอนหรือตื่นนอนมาแล้วเรารู้สึกว่าอยากกินนะกาแฟ มันเป็นเทรนด์ไปแล้วหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกินยามเช้าสำหรับบางคนนะครับก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะให้ดังกริ๊งกริ๊งแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยฮะท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเรานะครับไปดูรายละเอียดของกาแฟดีกว่านะฮะว่าทานแล้วทำไมไม่ง่วง ทานแล้วยิ่งทานยิ่งง่วงนะครับ คนส่วนใหญ่ก็รู้ดีว่านะครับการดื่มกาแฟช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น และบรรเทาอาการง่วงหาวง่วงเหงาเหานอนนะครับแม้จะไม่ใช่คนที่ดื่มกาแฟก็ตามทำให้หลายต่อหลายคนนะฮะเสพติดการดื่มกาแฟเพื่อให้ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียและง่วงนอนนั่นเองแต่บางคนก็เถียงหัวชนฝากันเลยทีเดียวนะครับว่าการดื่มกาแฟไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เลยดื่มเข้าไปก็ง่วงอยู่ดีบางคนแก้ด้วยการดื่มกาแฟที่เข้มขึ้นเข้มขึ้นแบบกาแฟดำเลยนะโอ้โหขมปี๋เลยผมเคยดื่ม เพื่อหวังว่าคาเฟอีนที่เข้มข้นจะช่วยดึงหนังตาหนังหน้าที่หย่อนขึ้นมาได้สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวดื่มไปยังไงไม่ทันถึงครึ่งแก้วก็หลับหัวทิ่มคาแก้วคากาแฟที่อยู่ตรงหน้าเลยนะครับก็หลับหัวชนฝานั่นแหละครับอาการที่ดื่มกาแฟแล้วง่วงนอนนั้นเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทั้งที่การดื่มกาแฟที่มีสารคาเฟอีนควรจะช่วยให้เราตาค้างใช่ไหมหรือเปล่าเอ่ยตาสว่างขึ้นสิเรื่องนี้มีครับอธิบายครับคาเฟอีนที่เรารู้จักกันนะครับหากพูดถึงคาเฟอีนวงเล็บนะฮะไม่ใช่เฮโรอีนนะครับ ร้อยทั้งร้อยจะต้องนึกถึงกาแฟก่อนเป็นอย่างแรกเลยตามมาด้วยเครื่องดื่มประเภทชาน้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังคาเฟอีนที่เรารู้จักมีคุณสมบัติออกฤทธิ์ต้านสารที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนในสมอง ซึ่งก็คือสารเอดิโนซีนนะฮะเป็นเหตุให้คนที่ดื่มกาแฟหรือรับคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายจึงไม่ง่วงและรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาสารเอนิโนซีนนะฮะเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่สะสมขึ้นภายในเซลล์ประสาทเพราะปกติแล้วสารเอนิโนซีนจะเกิดจากการใช้พลังงานของร่างกายอยู่แล้วยิ่งใช้พลังงานมากร่างกายก็อ่อนเพลียทำให้มีสารนี้สะสมในสมองก็จะทำให้เราง่วงยิ่งมีระดับของเอดิโนซีนในระบบประสาทตื่นตัวในก้านสมองมากเท่าไรก็ยิ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับระดับความง่วงนอนที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นการรับคาเฟอีนเข้าสู่ระบบประสาทจึงออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนิโนซีนภายในสมองกระตุ้นให้สมองและร่างกายตื่นตัว การดื่มกาแฟนะฮะจะไปต้านการทำงานของเอนิโนซีนในสมองได้ ก็ต่อเมื่อเอนิโนซีนยังไม่จับกับตัวรับในสมองวงเล็บนะฮะยังไม่จับก็ยังไม่ง่วงนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะดื่มกาแฟนะฮะเพื่อให้ตื่นตัวควรจะดื่มก่อนที่จะง่วง แต่หากง่วงแล้วค่อยดื่ม คุณสมบัติของคาเฟอีนอาจจะไม่ได้ช่วยให้ตื่นตัวมากนัก ต้องรอให้สมองจัดการกับสารเอนิโนซีนชุดนี้ไปก่อนวงเล็บนะฮะหรือไปนอน เราถึงจะรู้สึกสดชื่นขึ้น การที่ร่างกายได้รับคาเฟอีนจะเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาท โดปามีนนะฮะซึ่งทำให้สมองเกิดการตื่นตัว นอกจากนี้พบว่าอาจจะมีการเพิ่มปริมาณของซีโรโทนิน ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ด้วย ซึ่งจะทำให้รู้สึกพึงพอใจและมีความสุข และการดื่มกาแฟแล้วยิ่งง่วงนอน โดยปกติแล้วนะครับ กาแฟจะมีฤทธิ์กระตุ้นการตื่นตัวได้อยู่ประมาณ 15-30 นาที ซึ่งอีกไม่นานต่อจากนั้นนะฮะ คาเฟอีนก็จะถูกเผาผลาญไป จากนั้นร่างกายจะค่อยๆกลับไปง่วง หรือเพลียเหมือนเดิม นั่นทำให้เราจะต้องหากาแฟดื่มเข้าไปใหม่ เพื่อปลุกภาวะการง่วงให้ตื่นตัวนั่นเอง แต่ใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำนะฮะ ร่างกายก็จะปรับให้เคยชินกับปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับ เมื่อชินร่างกายก็จะปล่อยสารเอนิโนซีนออกมาเพิ่ม วงเล็บนะครับ พยายามเอาชนะกันนั่นเองนะฮะ เมื่อดื่มกาแฟในปริมาณเท่าเดิม จึงไม่หายง่วง แถมระยะเวลาที่ดื่มก็ตื่นตัวก็สั้นลงอยู่เรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะดื้อคาเฟอีน และกลายเป็นว่ารับคาเฟอีนเข้าไป เพื่อให้หายง่วงกลับไม่ได้ผลกินแล้วก็ง่วงอยู่ดีนะฮะ อีกนัยหนึ่ง คาเฟอีนในกาแฟมีฤทธิ์ขัดขวางตัวรับสารเอนิซีนในสมองเพื่อไม่ให้มันจับตัวกัน แต่คาเฟอีนไม่ได้มีฤทธิ์หยุดการผลิตสารเอนิโนซีน และก็ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อขัดขวางตัวรับเอโนซีนเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ หมายความว่าเมื่อฤทธิ์คาเฟอีนหมดลง สมองก็จะสะสมสารเอนิโนซีนที่ต้องการจับตัว จนนำไปสู่ความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย นี่เป็นการอธิบายง่ายๆนะครับ ว่ายิ่งเราติดกาแฟมากเท่าไร การดื่มไปนานๆเราก็จะรู้สึกว่ากาแฟปริมาณเท่าเดิมไม่อาจทำให้เราตื่นตัวได้เหมือนเดิมฤทธิ์ของคาเฟอีนในกาแฟแก้วต่อๆไปจะลดลง กลายเป็นภาวะทนต่อคาเฟอีน และทำให้เราต้องการคาเฟอีนมากขึ้น ยิ่งวันไหนๆที่เรานอนน้อย อาการเพลียยิ่งหนักเข้า วันนั้นทั้งวันจะรู้สึกง่วงมึนอึนงง ทั้งที่ก็ดื่มกาแฟไปแล้วนั่นเองนะฮะ นอกเหนือจากนั้นยังมีปัจจัยอีกบางประการที่จะส่งผลให้ร่างกายเราไม่ตอบสนองต่อคาเฟอีนได้ดีเท่าที่ควร เช่น คาเฟอีนมีฤทธิ์ตอบสนองต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด บางคนดื่มกาแฟแล้วใจสั่น หัวใจเต้นเร็วทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียและภาวะหัวใจที่เต้นเร็ว จนรู้สึกเหมือนง่วงนอนนั่นเอง ทั้งที่จริงๆแล้วเราแค่เหนื่อยล้าจนอยากพัก การติดหนี้การนอน จากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเอง นอนดึกนอนน้อย นอนไม่เป็นเวลา หลับไม่สนิทหรือนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อวันติดต่อกันเป็นเวลานาน สารเอนิโนซีนที่มักเชิญชวนให้เราหลับจึงเลื่อนเวลามาเร็วขึ้นและมีความแรงมากขึ้น ก็เป็นสาเหตุให้เกิดอาการง่วงนอนหลังดื่มกาแฟอีกเช่นกันครับ กาแฟมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆ การดื่มกาแฟจะทำให้เราปวดปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ จึงทำให้ร่างกายขาดน้ำไปรักษาความดันโลหิตและการไหลเวียนของเลือด การขาดน้ำอาจทำให้หัวใจเต้นเร็วและความดันโลหิตต่ำลง จนนำไปสู่ความรู้สึกเหนื่อยล้าเฉื่อยชา และคาเฟอีนทำให้หลอดเลือดหดตัวด้วยนะครับ การเสียน้ำยังทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นได้ด้วยนะฮะ น้ำตาลในกาแฟ บางคนไม่ได้เสพติดคาเฟอีนนะฮะ แต่อาจเสพติดความหวานจากกาแฟ โดยเฉพาะคนที่เพิ่มน้ำเชื่อมและวิปครีม หรือว่าอาจใส่โน่นนี่นั่นทุกครั้งเวลาดื่มกาแฟเย็น โดยปกติร่างกายจะใช้พลังงานจากน้ำตาลได้เร็วกว่าคาเฟอีน หลังจากที่ร่างกายใช้น้ำตาลหมด เราก็จะรู้สึกเหมือนพลังงานต่ำลง วงเล็บนะฮะ น้ำตาลตกนั่นเอง จึงหมดแรงแล้วง่วงนอน การดื่มกาแฟในช่วงสายของวันหรือหลังเที่ยงวันในบางคนอาจทำให้คุณภาพของการนอนช่วงกลางคืนแย่ลง มีอาการนอนไม่หลับนอนไม่พอ เพราะคาเฟอีนไปทำให้สมองตื่น ทั้งที่ร่างกายอยากหลับเต็มแก่แล้วทำให้ช่วงเข้านอนนะฮะ จริงๆแล้วเราควรจะหลับลึกบางคนจึงดื่มกาแฟแล้วนอนหลับได้ปกติ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ ตื่นมาก็เลยเพลียอยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะตอบสนองต่อคาเฟอีนเหมือนกันหมด บางคนง่วงตั้งแต่กาแฟยังไม่หมดแก้วด้วยซ้ำ บางคนง่วงหลังจากดื่มไปเพียงแก้วเดียว ในขณะที่อีกหลายคนก็สามารถดื่มได้หลายแก้วต่อวัน และไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีผลเสียใดๆนะฮะ ต่อสุขภาพเลย ส่วนวิธีแก้อาการง่วงหลังดื่มกาแฟนะครับทำได้โดยการลดการพึ่งกาแฟด้วยเหตุผลให้หายง่วงนอน จะช่วยให้ร่างกายปรับตัวได้ โดยค่อยๆลดปริมาณการดื่มกาแฟลงจากวันละ2แก้วเหลือวันละแก้ว ดื่มทุกวันมาเป็นดื่มวันเว้นวัน หรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่ม ดื่มกาแฟตอนท้องว่างนะฮะ ร่างกายจะดูดซึมคาเฟอีนได้ดีที่สุด หายง่วงเลยฮะ เราจึงมักจะดื่มกาแฟกันแทนอาหารมื้อเช้า และถ้าง่วงก็ต้องแก้ด้วยการนอน แค่พักผ่อนให้เพียงพอก็ลดการพึ่งพากาแฟลงได้นั่นเองนะครับ ปริมาณคาเฟอีนที่ปลอดภัยต่อร่างกายในแต่ละวันอยู่ที่ประมาณ 400 mg นั่นเองนะฮะ แต่ปริมาณคาเฟอีนที่แนะนำต่อวันไม่ควรเกิน 200 mg หรือกาแฟประมาณ 2 แก้วนั่นเอง เพราะจริงๆแล้วการดื่มกาแฟ 3-5 แก้วต่อวันจะช่วยป้องกันโรคได้หลายโรค และช่วยระบบการทำงานของร่างกายบางส่วน แต่ถ้าดื่มมากเกินไปย่อมมีผลข้างเคียงได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลของการดื่มกาแฟสำหรับบางคนแล้วไม่ง่วงนะฮะหรือว่ายิ่งดื่มยิ่งง่วงนั่นเองนะฮะก็สำหรับบางคนนะเน้นนะฮะแต่กาแฟเองก็ยังมีคุณสมบัติและมีประโยชน์อีกเช่นกันครับว่าแล้วเริ่มรู้สึกง่วงแล้วสิต้องไปหากาแฟเย็นๆกินสักแก้วแล้วนะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับและเพื่อนที่เข้ามาใหม่อย่าลืม กดกระดิ่งนะฮะกด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่รับชมตูเกนโซกุ สวัสดีครับ